ต่ำอารมณ์เหมือนอายุ สิบห้า อีกครั้งนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับหนุ่มๆหน่อยละกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยอยู่กันครบเลยไม่ว่าจะเป็นเฟรมเต๋าคชาโซ่ไบเหินฟ้าบีมเทมตองแล้วก็ถังเบียร์ แล้วจากเฟรมค่ะเฟรมจ๋า หยุดไม่อยู่นะแม่ อาเทมจ๋าฝากบอกอะไรแฟนคลับหน่อยนะคะ
ครับครับผมจะอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับทุกคนนะครับ
อ่าเทมบอกลุงนี้อยู่ไทยตั้งนานแล้วนะคะ
น่าจะอยู่ตั้งนานแล้วครับ
ใช่ไหมเอาต่อมาเลยค่ะหนุ่มตอง
ครับ
นั่นไง นั่นไง มาเลยค่ะตองค่ะอยากฝากอะไรถึงความในใจเหล่าแฟนคลับของเราค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกก็ขอบคุณธนาคารกรุงศรีนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับผมก็เป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับ
ค่ะ
ให้กับคนไทยด้วยกันเองนะครับ
ใช่แล้ว
เป็นการแบ่งปันโอกาสนะครับ ให้กับน้องๆที่ไม่มีโอกาสแบบเรานะครับ
ค่ะ อืม
ขอบคุณแฟนคลับทุกบ้านเลยนะครับ ที่มาเชียร์พวกเราในวันนี้นะครับ ผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่มาเชียร์พวกเรานี้วันนี้พวกเราอบอุ่นมากเลยฮะพวกเราทั้งสิบคนก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆครับ วันนี้อบอุ่นมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับน้องตองด้วยต่อมาหนุ่มสุดท้ายของเรา หนุ่มถังเบียร์